Bass in your face.
สวัสดีครับ วันนี้พบช่อง Man See Car กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับแมนจะพามาชมเจ้าตัว Sport Ranger นะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง ก่อนไปรับชมรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แมนด้วยนะครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับ เจ้าตัวนี้จะเป็นเจ้าตัว Sport Ranger นะครับอยู่ราคาอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะครับ นี่ ตัวนี้ก็เป็นสีขาวนะครับ นี่สีขาว สวยงามมากๆครับ แม็กของเขานะครับผมตัวนี้เป็นแม็กขอบ สิบแปด นะ เป็นลายเฉพาะของเจ้าตัวสปอร์ตเลย นี่ตัวนี้ตัว Wildtrak ก็ไม่มีตัว เอ็กซ์ แอล ที ก็ไม่มีนะครับ หรือ เอ็กซ์ แอล เอส ก็ยังไม่มีนะครับ ตัวนี้นี่ ช่วงล่างเขาเป็นแหนบนะครับผมดิสเบรกด้านหน้าดัมเบรกด้านหลังเอง เครื่องยนต์เครื่องยนต์นะครับผมก็จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เทอร์โบเดี่ยวนะครับผม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า นี่ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบตัว C Champ แอล อี ดี นี่ แล้วจะเป็นตัวกระจังหน้านะครับผมสีดำขอบขาวตัดกับตัวรถนั่นเองมีไฟนะครับผมสามจุดด้านบนตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าออปชั่นมาครบๆแน่นๆครับผมนี่ กระจกข้างนะครับผมเป็นกระจกไฟฟ้านี่ไฟเลี้ยว แอล อี ดี มีมาให้เรียบร้อยครับ ตัวนี้เป็นกุญแจแบบอ่า smart keyless นะครับผม เราไม่ต้องใช้กุญแจไขนะเรามีกุญแจแค่อันเดียวพกไว้ที่ตัวอ่าเอามือสอดเงี้ยเพื่อเป็นการคลายล็อก เอามือกดอย่างเงี้ยเป็นการล็อกรถหรือเอาไปบนรถเรากดแค่ push start ปุ่มเดียว ปุ่มนั้นก็สามารถทำให้เราสตาร์ทได้เลยนะครับผมตัวนี้ ตัวนี้เป็นคิ้วกันสาดนะครับผมนี่มีมาให้เรียบร้อย อืม และตัวนี้นะครับ นี่ มีคิ้วล้อสามนิ้วนะครับมีมาให้เรียบร้อยแล้ว อืมผมบอกเลยว่า คันนี้แต่งแบบว่าเอ่อดุดุ clean clean นะครับผมก็ได้หมดเลยแต่คันนี้นะครับผมก็แต่งแค่กระจังหน้าอย่างเดียว นี่ นี่ ภายด้านหลังนะครับของเขาก็จะเป็นแบบเอ่อตัว กระบะ liner นะครับผมมีมาให้แล้ว ตัวนี้เอ่อมีฝาท้ายผ่อนแรงมาให้นะครับตัวนี้ นี่ ไฟท้ายของเขาเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เหมือนตัว Wildtrak เลยครับผม สี่คูณสอง เหมือนกันเป๊ะเลย ผมบอกเลยตัวเนี้ยถ้าเลือกระหว่างเจ้าตัวสปอร์ต อ่า Wildtrak หรือ เอ็กซ์ แอล ที ครับ ถ้าตัวกลางอ่ะผมแนะนำเจ้าตัวสปอร์ต เพราะว่า หนึ่ง ข้างในของเขาอะเป็นเบาะหนังแล้ว เกียร์ออโต้หก speed เหมือนเหมือน Wildtrak ขับสองเลย ต่างกันที่นี่เลย roll bar roll bar ของเขาไม่มี แต่บางท่านซื้อไปอาจจะใช้งาน ต้องถอด roll bar ออกตัวนี้ตอบโจทย์เลย แล้วก็ ผมบอกเลยว่ามันคุ้มตรงที่มันเป็นเบาะหนังด้วย นี่ ดิสเบรกนะครับผมรอบคัน ก็จะเป็นด้านหน้า อ่า ผมพูดผิดไปนิดนึง <laughs> ด้านหน้าแล้วก็เป็นน้ำเบรกด้านหลังนะครับ นี่ก็ถ้าใคร อ่า ชอบชุดแต่ง หรือแต่งหนักๆ แต่งเต็มแบบเนี้ย นะ นี่เห็นไหม ด้านเนี้ยแต่งเต็มเลย ก็สามารถ อ่าเอาแบบนี้ได้บอกผมได้เลย อยากแต่งหนักแต่งเต็ม โปรส่วนลด หรือจะเป็นแบบอ่าเน้นช่วยดาว ฟรีอ่า ชุดแต่งส่วนลดดอกเบี้ย ก็สามารถเอาโปรแบบนี้ได้ ก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แมนนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบ อสนใจรถ Ford ก็อย่าลืมโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สอง สี่ เก้า หก เก้า สอง หก นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ